คือถ้าเกิดว่าในเกมจริง
อืม
ที่คุณวัดผลน่ะแล้วคุณยังลองตัว
อืม
อันนั้นมันก็ไม่ใช่
อย่างเกมศรีลังกาผลมันต้องชนะ
เกมศรีลังกาไม่อันเนี้ยไม่ควรลองเลย
ถูกต้อง
แต่ถ้าเกมสิงคโปร์คือในช่วง FIFA Day ครับแต่ละเดือนแต่ละครั้งอ่ะมันจะมีแมตช์อุ่นเครื่องอยู่แล้ว
อือฮึ อ่า
มันจะมีให้ลองตัวอยู่แล้ว
ครับ
นะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าโค้ชคนนั้นอ่ะเขามี timing ในการใช้นักเตะคนใดคนหนึ่งลงเล่นในช่วงเวลานั้นหรือว่าลองทีมแล้วก็ไม่ได้กลัวแพ้ในเกมอุ่นเครื่องอ่ะเขาก็จะส่งลงนะครับแต่ว่าในเกมจริงเนี่ยใช่ไหมพี่จุน
อืม อืม คือ อ่า
ในเกมจริงเนี่ยก็จะมีความแบบเฮ้ยคุณต้องเน้น
คือจุดหนึ่งที่ที่พี่ขอย้อนไปตรงอิชิอินิดนึง
ได้ครับ
นะครับ ในภาพที่บอกว่าอิชิอิเองอ่ะไม่ค่อยมองว่าเกมอุ่นเครื่องเพื่อไปใช้ต่อในเกมจริง อิชิอิจะเอาเกมอุ่นเครื่องอ่ะทดลองเลย ยกแผงเลย และเกมจริงก็ใช้ชุดหนึ่งเลย เราเห็นภาพอย่างนี้กับอิชิอิ
อ่าใช่ใช่ใช่
ในเวลาเนี้ยฮัดสันเองอ่ะกำลังจะทำแบบไหน
อ่า
อ่าจุดเนี้ยแหละมันเป็นคำถามที่ว่าเกมสิงคโปร์เกมศรีลังกาจะเปลี่ยน squad แผงเลยไหม เพราะคุณเลือกมา ยี่สิบสาม อย่างน้อยเกมสิงคโปร์เนี่ยคุณจะได้เห็นผู้เล่นกี่คนในสนามวันนั้น แล้วมันจะต่อว่าผู้เล่น สิบเอ็ด ตัวแรกหรือผู้เล่นที่สร้างความสัมพันธ์ได้เร็วจะคือแกนหลักในเกมที่เล่นกับศรีลังกา
ครับผม
ภาพพวกเนี้ยเวลาเราเป็นโค้ชสิ่งหนึ่งที่เราทำอย่างน้อยผู้เล่นที่จะเล่น สิบเอ็ด ตัวแรกในเกมต่อไปเนี่ยจะต้องเล่นไปน้อยครึ่งชั่วโมงหรือ สี่สิบห้า ทีเพื่อให้เขามีความสัมพันธ์แล้วไปต่อยอดได้ และอย่าลืมว่าในช่วงที่อุ่นเครื่องต้องไม่เจ็บเพื่อให้สมบูรณ์ที่สุดใน ยี่สิบสาม คนที่เลือกมาและสามารถใช้แท็กติกได้หลากหลาย
อืม